สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาวเมืองชาละวันขาเลาะอีกแล้วจ้า วันนี้ก็ไม่ได้พา เลาะไปไหนอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า เรามีเรื่องตลกตลกมาเมาท์มอยกับทุกคนจ้า พูดแล้วก็ขำก่อนเลย ทุกคนขออภัยแสงที่มันเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ พอดีเราปิดหน้าต่าง แล้ว แดดมันออก แสงมันก็เลยเป็นขั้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 นแบบเนี้ยมันน่าเกลียดไหมอะทุกคน ขยับมาตรงนี้ดิ น่าเกลียดไหมเนี่ย ถึงก็ต้องไปเปิดหน้าต่างแล้วทุกคน เพราะว่า แสงมันเป็นขั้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 นคือมันน่าเกลียดเกินเนาะ มันไม่น่าเกลียดหรอกแต่มันแบบ แสงมันไม่ได้ แล้วก็สายตามันก็ไม่ได้นะ นั่นแหละก็อย่างที่เกริ่นไปก็คือ จะมาเล่าเมาส์มอยประสบการณ์เกี่ยวกับการสั่งซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ ก็ไม่ได้เชิงออนไลน์หรอกทุกคนเราก็ไป F บ้านเพื่อนที่เรารู้จักนี่แหละ แล้วเผอิญ อยากได้นะเนาะความอยากได้ ก็ซื้อแบบไม่ได้คิดอะไรอะ่ะ ซื้อแล้วก็ไม่ได้ลองด้วย ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็ไม่ได้แบบว่าลองใส่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซื้อมาก็แพงด้วยนะ มือสองนะทุกคน ตัวเกือบละ200เนี่ย ถ้าเราจำราคาไม่ผิดนะ ก็ประมาณเกือบ200นั่นแหละ ก็ไม่ได้ลองใส่ไม่ได้อะไรเลย มั่นใจว่าตัวเองแบบว่าเป็นผู้หญิงแบบ ตัวเล็กตัวน้อยอะไรประมาณนี้ ก็แบบว่า ก็กะแบบเอามาใส่ที่นี่เนาะ ที่แบบ ที่ออสเตรียอะไรอย่างเงี้ย พอ มันก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะใส่สักทีนะทุกคน พอแบบมันมีโอกาสได้ใส่ใช่ไหมก็เลยลองใส่ ขยับมา3ที่แล้วทุกคนหวังว่าที่ตรงนี้จะโอเคสุดแต่ท่านั่งใดๆก่อนคือ <laughs> ท่านั่งก็ไม่ได้อีกไม่ว่ากันเด้อทุกคน แล้วทีนี้ เราก็ไม่ได้มีโอกาสจะใส่สักทีก็แบบ เดี๋ยวเราก็อีก2อาทิตย์เราก็จะกลับไทยแล้วเนาะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เสื้อมันก็ สั้นเตอเลยไม่รู้จะใส่ไปไหนใส่ไปมันก็ใส่ไม่ได้หรอกทุกคนมันเป็นแขนยาวก็จริงแต่ว่า มันสั้นมากมันก็ใส่ไปไหนไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่รู้จะใส่กับกางเกงอะไรนะทุกคนเพราะว่าถ้าใส่ก็คือกางเกงนี่คือต้องเอวสูงถึงลิ้นปี่เลยอะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะแฟชั่นการแต่งตัว มั่นใจเกิน ไปเอาความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย ใส่เสื้อสั้นแล้วจะสวยจะแบบ จะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนหนึ่งนะ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงธรรมดาเลยที่แบบว่า ก็แบบยังไงอะ เออชอบการแต่งตัวรักสวยรักงามประมาณนึงนะ ไม่ได้แบบเลิศเลอ perfect อะไรขนาดนั้นก็ประมาณนึง นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแต่งตัวจนต้องแบบต้องเป๊ะต้องเวอร์ต้องสวยต้องเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะเออไม่ใช่เพราะว่าเราก็เออประมาณนึงอะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แต่งตัวแรงแต่งตัว เมื่อก่อนอะแรงจริงแต่งตัวแรงแต่งตัวจัดผมนี่คือต้องแบบต้องย้อมต้องสีตลอดอะไรประมาณเนี้ยพอถึงแบบณวันหนึ่งพอเราแบบเริ่มแบบอายุมากขึ้นเราก็ลดตรงนั้นลงคือมันเหมือนแบบยังไงมันอายตัวเองมันเขินตัวเองแต่ถามว่า ยังชอบการแต่งตัวอยู่ไหมก็ชอบแต่ว่าลดลงมาเยอะเยอะเยอะมากทุกคน เออเมื่อก่อนนี้คือแบบ มั่นใจตอนอายุแบบ19 20 25อะไรประมาณเนี้ยเออพอเริ่มแบบ มา 20ปลายๆแล้วก็เนี่ยจนมาถึงตอนเนี้ยก็คือแบบลดลงมาเยอะเอาเท่าที่แบบว่าเหมาะกับตัวเองเหมาะกับอายุไม่หวือหวาจนเกินไปแล้วก็ไม่แบบ ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่แก่จนเกินไปอะไรประมาณเนี้ยเอาแบบสมอายุตัวเองแล้วแบบแต่งแล้วแบบไม่น่าเกลียดอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละ ไม่เรียบร้อยเกินแต่ก็แบบไม่หวือหวาเกินอะไรประมาณนั้นนั่นแหละก็เลยอยากจะมาแบบเล่าให้ทุกคนฟังว่าเออ แบบโอ้ยเห็นแบบตัวเอง ใส่เมื่อวานนี้แล้วแบบ ขัดหูขัดตาเกินไม่ได้อะพอใส่ปุ๊บขนาดอยู่บ้านนะอยู่บ้านคนเดียวนะ ไม่ได้อะต้องไปเปลี่ยนเสื้อเมื่อวานเนี้ยคือ จะบอกยังไงอะความรู้สึกมันอธิบายไม่ถูกอะแต่มันคือแบบ เออนั่นแหละมันเหมือนมันเลยวัยนั้นมาแล้วที่จะแบบว่าที่จะมาแบบอะไรอย่างเงี้ยขนาดอยู่บ้านนะอยู่บ้านคนเดียวนะก็ไม่ได้มีใครไม่เห็นนะไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่ได้อะไรยังไม่ได้อะยังแบบยังรับตัวเองไม่ได้ ถึงก็ต้องไปเปลี่ยนอะคิดดูถึงก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคน อารมณ์แบบ อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว เหมือนอายตัวเองเหมือนเขินตัวเองอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั่งนั่งนะเสื้อหดขึ้นมากระดึงอยู่นั่นเนี่ยทั้งๆที่มันก็ยาวไปไหนไม่ได้แล้วเสื้อดึงลงดึงลงอยู่นั่นเนี่ย ไม่รู้ทำไมไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีความมั่นใจ ตัวเองเหมือนเมื่อก่อนอะไรแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยแบบอยากจะมาแบบเล่าให้ทุกคนฟังอะไรประมาณเนี้ยว่า พอถึงแบบ นั่นแหละอย่างที่พูดไปถึงนะจุดจุดหนึ่งที่เราแบบว่าเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยเรามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกิ้งก่องแก้วเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันอายตัวเองนะ จะว่าก็อย่างว่ามันคืออายตัวเองนะ นั่นแหละ มันแบบ เชื่อไหมเนี่ยเล่าไปถึงเมื่อก่อนเนี่ยแม่เราเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่แบบ เราไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นยังไงแต่อันเนี้ยคือมันคือครอบครัวเราอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเราก็อยากจะแบบเอามาเล่าเอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้ทุกคนได้ฟังอะไรประมาณเนี้ยว่ามันเป็นประสบการณ์ของเรานะอะไรประมาณนี้ คือ เขาก็จะเป็นแบบหัวโบราณมากกางเกงยีนขาสั้นนี่ถ้าเต๋อขึ้นหัวเข่ามานี่คือไม่ได้เลยนะขึ้นมาบนหัวเข่าเนี่ยคือแบบ ไม่ได้เลยแล้วเราก็ไม่เคยใส่เลยกางเกงยีนขาสั้นเป็นตลอดทั้งชีวิตของเราเลยนะไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าแม่หรืออยู่ลับหลังแม่อะไรเงี้ยเป็นสิ่งเดียวเลยที่เราแบบ ไม่เคยทำ เที่ยวผับเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็เหมือนกัน มีครั้งเดียวที่ไปเที่ยวผับครั้งแรกในชีวิต นอกนั้นก็ไม่เคยเลย นั่นแหละ ไม่เคย ประสบการณ์ ล้วนๆ นั่นแหละ แต่ถามว่าทุกวันเนี้ย พอเราแบบเราอยากจะ กลับไปใส่แบบ เหมือนเมื่อก่อนอะมันก็ไม่ได้เนาะมันไม่ได้อะ เราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มั่นใจในตัวเองอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สวยไม่ได้แบบ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกิ้งก่องแก้วเหมือนตอนอายุน้อยๆแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ต่อไปเนี้ยจะซื้ออะไรอะทุกคนดูดีๆเอาที่มันแบบมันเหมาะกับเราไม่ได้แบบ จ๋าเลยหรือไม่ได้แบบว่าไม่ได้ป้าเลยก็เอาที่มันแบบเหมาะสมกับอายุสมวัยไม่ได้ดูแบบหน่อมแนมจนเกินไปไม่ได้ดูเด็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดูแบบ แต่งตัวจัดอะไรประมาณนั้นมันก็ขึ้นอยู่แต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้แบบ อันนี้ใครเนาะแต่ว่าอันนี้เราก็มาเล่าถึงตัวเองเฉยๆว่ามันเขินอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เมาท์มอยไว้เท่านี้นะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กันเสมอ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมคอมเมนต์พูดคุย แซวเล่นกันอะไรประมาณนี้นะคะฝากรับชมคลิปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ Have a nice day Have a nice Halloween day Halloween day ค่ะ บ๊ายบาย